สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบมาพ้อกับสาวโอ๋คนเลี้ยงควายอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ จ๋า มื้อนี้สาวโอ๋มาเลี้ยงควายค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เวลาก็จะประมาณ 4 โมงกว่าๆ นะคะเพื่อนๆ แดดแฮงค่ะค่ะค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เบิ่งบ่ค่ะ นี่นี่นี่ แทบสิบ่มีหญ้าเลยค่ะเพื่อนๆ แล้งคักปีนี้ แล้งคักแล้งแน่เนาะ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด แล้วเบิ่งป่าอ้อยหม่องหั้นจะว่าแห้งลงหมดนะคะเพื่อนๆ ปีนี้เป็นปีที่แห้งแล้งคักนะคะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งในงานนาค่ะเพื่อนๆ บ่มีหญ้าจักเส้นเลยนะคะ สาวโอ๋ก็ปล่อยออกมา ซ้ำมาปล่อยออกมาย่างซื่อๆ นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็รอฝนเนาะ รอฝนอย่างเดียวที่สิซอยได้นะคะ ถ้าฝนบ่มาเดือนนี้นะคะ หญ้าก็สิหมดแทบสิซุเส้นละ มันแห้งลงหมดแล้วนะคะ ควายก็บ่มีหญ้ากินนะคะเพื่อนๆ สาวโอ๋เจาะน้ำ น้ำก็บ่แฮงพอนะคะ น้ำบ่แฮงพอ ก็เลยยุ่งยากจักหน่อยนะคะ น้ำมีแต่ว่าพอได้ตรงให้ควายกินนะคะเพื่อนๆ ถ้าให้เห็นบรรยากาศค่ะ เลี้ยงควายคือเก่าค่ะ กับบรรยากาศความแห้งแล้ง ปีนี้แล้งคัก ฮ้อนได้ฮ้อนดีนะคะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่นะคะ อ่ะ สาวโอ๋จะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆ เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ จ๋า นี่ควายสาวโอ๋นะคะ ทั้งหมด 15 ตัวนะคะ 15 ตัวนะคะ เริ่มลงโตกันแล้วนะคะ เพราะว่าหญ้าบ่ค่อยมีค่ะเพื่อนๆ หญ้าแห้งนะคะ อันที่เห็นเขียวๆ นี่เป็นหญ้าที่ควายบ่กินนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ นี่ค่ะ